อ่าถามถึงเรื่องละครหน่อยค่ะผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเอ่อเรื่องนี้ก็เป็น comedy เรื่องแรกของมินค่ะแล้วก็ค่อนข้างเปลี่ยน
อ่า
look เลยทีเดียวสำหรับใครที่แบบเห็นแล้วก็จะรู้สึกแบบว่ามันมันค่อนข้าง comedy มากๆ แล้วก็ไม่ห่วงสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแปลกตากันไปนิดนึง
ตื่นเต้นไหมคะกระแสตอบรับว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นดีค่ะ ก็ลงอาทิตย์แรกวันแรกเราก็นั่งนั่งดูละครร่วมกันทั้งกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครมาดูได้ก็มามีพี่นิดพี่ปลาแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างเห็นแบบมีคนพูดถึงว่าแบบมันเปลี่ยน character บ้างมันสนุกมันฮาไม่คิดว่าเราจะเล่นได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ต้องแบบต้องให้เครดิตพี่ปลาเลยค่ะ เพราะว่าพี่ปลาแบบพี่ปลาแบบว่าเคี่ยวเข็นจนแบบว่าทำออกมาได้ใช้ได้เลยค่ะใช่
กลัวจะมีคู่จิ้นกับเป้อย่างงี้ไหมคะ
อืมก็คงเดี๋ยวก็มีอยู่แล้วป่ะคะ
แล้วกับเป้เป็นไงบ้างที่กอง
<laughs> ก็เหมือนเดิมค่ะพี่เป้ก็เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็แบบทำงานง่ายใช่
จิ้นได้จากข้างในใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้ามีคราวหน้าให้มี comedy comedy เล่นอีกเอาไหวเอาไหม
ไหวค่ะเล่นได้เล่นได้จริงๆแล้วจริงๆแล้วก็ตลกนะคะใช่จริงๆแล้วส่วนตัวไม่ไม่ได้เป็นคนดราม่าอะไรใช่ก็เล่นได้ค่ะ
อันนี้มันก็มีกระแสมาว่าพอเล่นเรื่องนี้แล้วก็เหมือนพี่อ้ำหรือบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่หรอกค่ะก็ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะติดภาพพี่เป้มั้งคะใช่ก็ก็เลยแค่นั้นแหละใช่
เพราะก่อนหน้านั้นพี่อ้ำเขาเคยก็เล่นกับพี่เป้คล้ายๆบทคล้ายๆแบบนี้เลยแล้วฟังเราเป็นไงบ้างคะแบบว่าเห็นเขา
ใช่ ใช่ ก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่ามันคนละ character อยู่แล้วอ่ะใช่เพราะว่ามินก็ไม่ได้เล่นเหมือน
แต่มีคนทักมาใช่ไหมคะ
มันก็มีบ้างเพราะว่าภาพรวมขององค์ประกอบมันก็ค่อนข้างทำให้คิดอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วตอนนี้มีคนเริ่มเรียกชื่อห่านฮันนี่อะไรหรือยัง
มีแล้วค่ะคนก็จะแบบเข้ามาเม้นในไอจีเยอะขึ้นว่าแบบปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่รูปสวยๆไม่ค่อยเม้นไม่ค่อยไลค์กันอะต้องชอบรูปแบบโก๊ะๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อ่า แสดงว่าเขาบอกว่ายิ่งต่อไปมันยิ่งมีความฮาเรายิ่งตลกยิ่งกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ก็นี่แค่อาทิตย์แรกนะคะเดี๋ยวรอดูอาทิตย์ต่อๆไปค่ะก็จะเห็นความสนุกของละครเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
อ่ะมีช่วงนี้เห็นเรียนหนักเหรอคะเห็นอัพรูปว่าเรียนหนัก
ใช่ใช่เรื่องช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะแบบหนักนิดนึงอะค่ะใช่ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็จะแบบว่างก็คือต้องเรียนต้องทำต้องฝึกทำโจทย์หรือว่าแบบไปสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จะจบหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะใช่เดี๋ยวถ้าจบก็เดี๋ยวเรียนเชิญอีกที
ผลการเรียนเป็นไงเราเราแย่ลงไหมทำงานหนัก
ไม่ค่ะก็ยังคงที่อยู่ค่ะใช
อืม่ คิดว่าตกจบตามเกณฑ์แน่ๆไหมคะ
ก็จบก็คงตามปกติละค่ะใช่เพราะเพื่อนๆก็เพิ่งจะเริ่มเริ่มกันใช่ก็รับพร้อมกัน
อืมอืมอืม่แล้วที่ไปสอบเป็นไงบ้างคะโอเคไหม
ใช ที่ไปสอบอะค่ะก็โอเคค่ะใช่
ได้ได้ทำ
ก็จริงๆตอนเข้าไปก็แอบเกรงๆนิดนึงค่ะใช่ก็ได้ทำแล้วออกมายิ่งเครียดกว่าเดิมอีกค่ะเพราะว่าออกมาคุยกับเพื่อนแล้วคำตอบไม่ตรงกันสักคนเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้ใครถูก
อีกกี่เดือนจบคะ
ใช่ อีกประมาณธันวาเนี้ยค่ะใช่
ประมาณนี้จบ
ใช่ค่ะ
มีคำถามกลับมานิดนึงเขาบอกว่า character ของเราเนี่ยติงตองเหมือนตัวเองจริงหรือเปล่าคะเหมือน เหมือนชีวิตจริงไหม
ก็หลาย ๆ คนที่สนิทก็จะพูดอย่างนี้นะคะใช่ก็จะพูดว่าแบบจริง
เออ
ๆ แล้วมินเล่นเหมือนตัวเองเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าหลาย ๆ คนที่เอ่อตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยมินได้แต่บทดราม่าอะไรเงี้ยคนก็จะติดภาพว่าแบบหวานดราม่าแต่จริงๆแล้วแบบถ้าใครได้รู้จักก็จะรู้สึกว่าตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะมีความแบบมี inner นิดนึงอะไรเงี้ย
ไปเห็นแบบมีดารานักแสดงหลายคนก็แบบชอบติดตามชอบฮันนี่ชอบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจค่ะก็เราก็เต็มที่กับผลงานนี้ไม่ใช่แค่เราค่ะก็ยังมีนักแสดงคนอื่นใช่ก็ยังไงก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยแล้วกันค่ะ
โอเคเอาฝากนิดนึงค่ะวันไหนอะไรยังไงคะ
ก็ทุกวันพุธพฤหัสนะคะสองทุ่มครึ่งทางช่องเจ็ดสีค่ะซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะค่ะ